โอเคครับสำหรับคำถามข้อที่หนึ่งนะครับผมกระตุ๊ดกระเก้งกะหรี่ปั๊บกระทะหอยทอดกระอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวันลอยกระทงจงอธิบาย
เออดิฉันขอตอบนะคะที่ไม่เกี่ยวข้องกับลอยกระทงนะคะจะเป็นมีอะไรบ้างนะคะ
<chuckles> กะกะเลย
คงเป็นกะหรี่ปั๊บนะคะเพราะว่ากะหรี่ปั๊บนะคะจะไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะต้องไปกินสระบุรีแต่ถ้ากะตุ๊ดกะเก้งนะคะเราอยู่ในโลกเดียวกันค่ะหมุนรอบกันอยู่ในทุกๆวันนะคะเราก็เห็นหน้าค่าตาแล้ววันนี้หนิงๆนะคะตัดสินใจที่จะออกจาก
เออ เออหมุนรอบดวงอาทิตย์ อืม
comfort zone โดยการตัดผมสั้นมาในวันนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนรักกันนะคะไม่ว่าจะผมสั้นหรือผมยาวเราก็จะมีความรักกันได้ค่ะไม่ว่าจะเพศใดเราก็สามารถที่จะมีความรักกันได้ถ้าเรามีจิตใจที่งดงามค่ะขอบคุณค่ะ
อืม Comfort เออ <chuckles> อืม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ว้าว
อืม
นะครับผมก็
เรียกว่าตอบได้ค่อนข้างดีนะ
นี่